กระแสน้ำที่พัดเอาก้อนหินขนาดใหญ่ไหลผ่าใจกลางหมู่บ้านยอดน้ำตำบลเขาน้อยอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชจนทำให้เกิดแม่น้ำสายใหม่กว้างกว่า100 เมตรสร้างความหวาดผวาให้ชาวบ้านทุกครั้งที่มีฝนตกเพราะความทรงจำจากน้ำป่าที่ไหลจากยอดเขาสูงที่พัดบ้านเกือบ10 หลังเสียหายและมีผู้เสียชีวิต1 คนบาดเจ็บอีกจำนวนมากทำให้ทุกวันนี้บ้านหลังใหญ่ริมเชิงเขาเหลือเพียงเต็นท์ของคนงานที่มาซ่อมแซมถนนหรือบ้านบางหลังที่ถูกน้ำพัดพังเหลือครึ่งหนึ่งเจ้าของบ้านก็ทิ้งร้างไม่กล้าอาศัย
ถึงแม้ว่าฝันร้ายจากเหตุน้ำป่าไหลหลากและดินถล่มที่เขาน้อยอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชแห่งนี้จะผ่านพ้นไปแล้วนะคะแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างธรณีวิทยาทั้งทานน้ำสายใหม่ที่เกิดขึ้นรวมถึงการเกิดดินสไลด์ในหลายจุดนั่นเองทำให้พื้นที่แห่งนี้ยังคงเสี่ยงอย่างมากที่จะเกิดดินถล่มซ้ำหากมีฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ
ร่องรอยการสไลด์ของดินบนภูเขาสูงล้อมรอบหมู่บ้านยอดน้ำกลายเป็นจุดเสี่ยงที่ทำให้ชาวบ้านไม่มั่นใจมากนักเพราะทุกครั้งที่ฝนตกดินจะเกิดสไลด์เป็นทางยาวทันทียิ่งการสัญจรไปมาที่ไม่สะดวกเพราะน้ำป่าพัดถนนเสียหายและอย่างซ่อมแซมไม่แล้วเสร็จบางช่วงรถยนต์ยังไม่สามารถสัญจรไปมาบางจุดต้องใช้บันไดไม้เพื่อเดินข้ามแม่น้ำทำให้ฤดูฝนปีนี้หลายคนตัดสินใจย้ายไปอยู่นอกหมู่บ้าน
ก็เห็นว่าทาง
เช่นเดียวกับครอบครัวแก้วประจุที่ปลูกบ้านติดริมแม่น้ำเตรียมย้ายออกเช่นกันหากฝนตกลงมาต่อเนื่องหลังบ้านของเขาเสียหายทั้งหลังและจนถึงขณะนี้ยังไม่มีเงินพอที่จะซ่อมแซมเพราะงบประมาณที่ได้มาจากรัฐ
ช่องสามก็ประกาศช่วงนั้นนะ
20,000 บาทไม่เพียงพอจึงต้องอาศัยในบ้านที่มีเพียงห้องเดียวกับ5 ชีวิตส่วนห้องน้ำต้องอาศัยบ้านของเพื่อนบ้านทำธุระส่วนตัว
กลัวขนาดวันนั้นมาตกประมาณ2 ชั่วโมงได้ ก็คลาดเหมือนกันเลย ดับโค้งได้ว่าถ้าว่าพุทธมันหมาก็ต้องไปก่อนบานฉังมันเนี่ยเอาตัวรถก่อนนะ
แม้พื้นที่ส่วนใหญ่ของบ้านยอดน้ำจะอยู่ในหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขานันแต่พบว่าพื้นที่รอบอุทยานซึ่งเป็นที่ลาดชันกลับเป็นสวนปาล์มน้ำมันและสวนยางพาราซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ชาวบ้านบางคนตั้งข้อสังเกตว่าทำให้เกิดปัญหาดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากเพราะไม่มีต้นไม้ใหญ่ดูดซับน้ำ TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน